สำหรับ Intel Core Ultra 200S เนี่ยครับ เป็น CPU ตัวใหม่ของผมเลยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าอีกไม่กี่วันนี้นะครับเราจะได้เห็นรหัส K วางจำหน่ายกันแล้ว จริงๆก็ไม่แปลกอะไรนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทุก gen ที่ผ่านมานะครับ Intel เขาจะมีการเปิดตัว iProcessor Series ใหม่พร้อมวางจำหน่ายรุ่นที่เป็น Unlock หรือว่ารหัส K เข้ามาก่อน ประมาณว่าถ้าใครอยากจะใช้ Processor รุ่นใหม่นะครับคุณก็ต้องจ่ายเงินเยอะสักหน่อยเพื่อซื้อเมนบอร์ด Z Series มาคู่กับ CPU K Series นะครับ ส่วนคนทั่วๆไปที่แบบว่าอยากจะเน้นความคุ้มค่าหรือว่าอยากจะใช้ CPU แบบว่า non K ไม่จำเป็นต้อง unlock อะไรเนี่ยฮะก็จะตามมาทีหลังนะครับ โดยที่ข่าวบอกว่าไอตัวที่มันแบบของผมเนี่ย แต่ว่ามันไม่ใช่รหัส K นะครับ ก็จะมาในช่วง CES 2025 หรือประมาณเดือนมกราคมที่จะถึงนี้นะครับ และแม้ว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะสนใจตัวบนที่สุดอย่างไอ Core Ultra 9 285K แบบนี้มากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นข้อกำหนดเลยนะครับว่า processor gen นั้นของแบรนด์เนี่ยมันสามารถทำประสิทธิภาพได้ดีที่สุดประมาณไหนนะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ processor รหัส K นะครับเขาไปมองไอตัว mainstream มากกว่านะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะครับก็น่าเสียดายนะว่าที่ Intel เนี่ยปกติเนี่ยเวลาเขาส่ง CPU มาให้ผมใช้เนี่ยเขาเอา CPU ตัวบนที่สุดมาให้ผมใช้อยู่เสมอนะครับ จากที่ว่าคนทั่วๆไปเขาอาจจะอยากดูผลทดสอบแบบว่า test การ์ดจอคู่กับตัว non K มากกว่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยสื่อมวลชนส่วนใหญ่เขาจะได้ processor รหัส K ไปใช้นะครับ ซึ่งจริงๆก็ผมก็ไม่ได้ว่านะ แค่พูดกันตามมุมมองผู้บริโภคเฉยๆว่าอาจจะอยากเห็นอีกรุ่นมากกว่านะครับ ครั้งนี้ฮะไอตัว 285 เนี่ยตัวเนี้ยแต่ไม่ K ผมบอกกันเลยนะครับว่าประสิทธิภาพเนี่ยทำออกมาได้น่าประทับใจแบบจนแบบผมตกใจเลยครับ อย่างกรณีล่าสุดเนี่ยครับไอตัว 285 ไม่ K เนี่ยครับมันจะมี base clock อยู่ที่ 2.5 GHz แล้วก็ boost clock ที่ 5.6 GHz นะครับแรงไหมไอตัวเนี้ยตัว K นะครับ boost clock ที่ 5.7 GHz เพราะฉะนั้นไอตัว non K เนี่ยมันจะตามหลังตัว K อยู่แค่ 100 MHz เท่านั้นเองนะครับ และสิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือค่า TDP นะครับ PL1 ครับ 65 วัตต์นะครับ ส่วน PL2 ที่ 190 วัตต์นะครับ ในขณะที่ไอตัว K ที่ผมได้มาเนี่ย มันก็ 125 วัตต์เริ่มต้นนะครับ และไปดันสูงสุดที่ประมาณ 250 วัตต์ครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอตัว non K เนี่ยจะประหยัดไฟแล้วก็ปล่อยความร้อนออกมาต่ำกว่ามากนะครับ ทีนี้มาว่าในเรื่องผลทดสอบนะครับ อันนี้มีผลทดสอบของตัว Geekbench ออกมานะครับ ผมก็เห็นแล้วมันดีจนน่าตกใจผมว่าไปเมื่อกี้เลยนะครับ ด้าน Single Core เนี่ยอาจจะดูแล้วไม่ได้ก้าวกระโดดอะไรมากมายอย่างที่หลายๆคนเขาหวังไว้ เพราะบางคนเนี่ยจะหวังว่าแบบ gen ต่อ gen เนี่ยจะเห็น Single Core เนี่ยพัฒนาได้มากกว่านี้นะครับ แต่สำหรับ Multi Core เนี่ยผมบอกตรงเลยว่าน่าประทับใจนะครับ 20,000 กว่าคะแนนฮะ ซึ่งอันนี้ฮะถ้าคุณไปเทียบกับตัว 14900K แล้วเนี่ยครับก็จัดว่าทำได้ดีนะครับ เพราะว่าไอ้ตัว 1490K นะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ 20,000 นิดๆ เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัวนี้ฮะมันก็ทำได้ใกล้เคียงนะครับประมาณว่า 22,200 กับ 28,000 เนี่ยมันถือว่าไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับสำหรับการใช้งานจริง แต่ว่าการบริโภคพลังงานนี่สิ 1490K ที่ผมใช้อยู่ก่อนหน้านี้นะครับ <laughs> 250 วัตต์ไม่อยู่นะครับ 300 วัตต์เกือบเกือบ 400 วัตต์ก็มีให้เห็นแล้วนะครับ แต่ตัวใหม่เนี่ยไอ้ non K เนี่ย TDP เริ่มต้น 65 วัตต์ อาจจะมี PL2 ที่ 190 วัตต์ มันก็หายไปจากไอ้ 1490K อยู่ประมาณครึ่งหนึ่ง แต่ว่าทำประสิทธิภาพในส่วนของ Multi Core ได้ใกล้เคียง อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะครับ ซึ่งคอนเซ็ปต์หลักของ Intel ใน gen นี้ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย จริงๆ แล้วก็ไม่ใช่แค่ Intel นะครับ AMD ก็เหมือนกันนะครับ ก็คือในเรื่องของประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เพิ่มขึ้นมาก แต่ว่าไปสู้ในเรื่องของการประหยัดพลังงาน ปล่อยความร้อนต่ำนะครับ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ยพอผลออกมาแบบนี้ไอตัวที่น่าสนใจเนี่ยมันจะไม่ใช่ตัว K แล้วนะครับ มันจะเป็นไอตัว non K นะครับที่บอกว่า 65 วัตต์เนี่ย TDP เริ่มต้นเนี่ยทำประสิทธิภาพออกมาได้ดีขนาดนี้แปลว่าไอ้พวกกลุ่ม processor low power สำหรับคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กสำหรับพวกแล็ปท็อปหรือว่าอะไรต่างๆ ที่มันไม่สามารถใส่ sink ใหญ่ได้เนี่ยครับมันจะเป็นแบบว่ายุคทองของกลุ่มคอมพิวเตอร์กลุ่มนี้ทันที เพราะว่าจริง ๆ แล้วไอ้ตัวเนี้ยผมบอกตรงนะว่าประสิทธิภาพมันก็จริงๆ ก็ไม่ได้พูดคะแนนนะมันอาจจะไม่ได้หนีกับตัวไม่ K มากด้วยซ้ำนะครับ แต่ว่าค่า TDP เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะ กลายเป็นว่าสินค้าตัวชูโรงของ Intel ใน gen เนี้ยฮะ มันอาจจะกลายเป็นตัว non K ไปแทนก็ได้ฮะ